สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ JK โน พาทุกท่านไปรับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ บนพื้นที่หนึ่งงาน อยู่ที่ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทองค่ะ มีบ้านสองหลังนะคะ ติดถนนลาดยางค่ะ มีประปา มีไฟฟ้าอยู่ในแหล่งของชุมชน มีเพื่อนบ้านนะคะ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์นะคะทุกท่าน ราคาเจ้าของบอกขายเพียง แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้สามารถต่อรองได้ด้วยนะคะ ภายในบ้านก็ยังสวยๆอยู่นะคะทุกท่าน พร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านนะคะ เป็นของตัวเอง อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปรับชมพื้นที่จริงกันก่อนได้นะคะทุกท่าน ไปรับชมภายในบ้านด้วยตนเองได้เลยนะคะ สนใจโทรนัดกับผู้ขายล่วงหน้าตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกับ JK โน ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ